เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ผู้ใดปรบมือขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งกันแล้วกันนะคะเด้อ ขอบคุณค่ะ
ผู้ใดปรบมือให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง ผู้ใดมาบายมืออุ๋งอิ๋งรวยเด้เพิ่นว่า
แต่
งวดหน้าสามตัวเต็มๆโลดเนาะ
ผู้ใดบ่ถืก ผู้ใดบ่ตบมือว่าหั่น ให้ข่อยได้ข่อยเป็นเมียเด้อ
ขอบคุณบัตรทุกใจหัวใจทุกดวงกันแล้วกันนะครับ แฟนๆสาวน้อยแพง มื้อนี้อยู่กันยันตี 3 ไปเลย นั่นที่พอกัน มื้ออื่นพ้อกันอยู่ที่สามแยกพระประแดงอาเขตครับ รอบนี้เพลงนี้เพิ่นอยากขอพะนะ แฟนๆสาวน้อยแพง เป็นภาพประวัติศาสตร์ตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา
แม่นค่ะ
ขอทะเลดาวจักเพลงเนี่ยพะนะ ผลงานเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ
คิดฮอดบรรยากาศเก่าๆค่ะพ่อแม่
แม่นครับ ทุกคนมีโทรศัพท์ครับ จับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเปิดแฟลชนะครับ นี่ ภาพนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงนะครับ ลงเพจ ลง YouTube ลง TikTok นำกันครับ
ผู้ใดถือขึ้นมาขอให้ถืกรางวัลที่หนึ่งนะคะเด้อ
นี่
ผู้ใดบ่จับโทรศัพท์ขึ้นมาก็จะลงไปข่มขืน
นำกันจนจบเพลงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดลง TikTok ตัดลง YouTube ตัดลงเรีล
แม่นค่ะ
ถือว่าสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันนะครับ วันนี้หมอลำหลายๆคณะ แต่ว่ากำลังใจพี่น้องมาคอนกันอยู่หม่องนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ เอ้า ชูขึ้นพร้อมๆกันกับผลงานเพลงนี้ครับ หอบฝัน
อุ้ย มางามแต่พี่น้อง
โอ้ ขนลุกเลยฮะ ร่ำๆรวยๆครับ สำหรับคนที่จับโทรศัพท์มาครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กับเด็กน้อยตาดำๆ
เด็กตาดำๆ ก็วุฒิ ม.3 จบ กศน. ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝัน เพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จึงทำเก็บทุน ม.3 ยังนำเสียงใจที่ บอกกับความฝัน พร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักทุนเก็บมาแค่นี้ ขอเพียงได้
ซอยกันห้องครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่เอฟซีที่ทนมานำอีหล่าเนาะค่ะ น่าสุขมานำอีหล่า บ่ว่าหล่าสิพ้อปัญหาอีหยัง พ่อแม่เอฟซีก็คอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยเชียร์แล้วก็สนับสนุนอีหล่าตลอด หล่าฮักพ่อแม่เอฟซีทุกคนเด้อจ้า ลองได้ซอยกันลองอีกรอบเด้อจ้า พ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อเขามา เหมือนฟ้ามันนาน ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง ของหัวหน้าวง กับเขาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ พอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือลาง ว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ เรียนน้องเรียนน้องก่อนลำ เพิ่นว่าลำเทียมมี เอฟซีน้องเขา กราบลงกราบลงกราบใจเชียร์ มาลัง
มีความสุขหลายๆ ครับพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ฝากผลงานเพลงใหม่แหน่เด้อจ้า
จะปล่อยเร็วๆ นี้ครับ ไปอีสานเกิดไปใส่เสียงซิงเกิลใหม่ล่าสุด สาวส่ำน้อยคอยฮัก เร็วๆ นี้ แล้วก็เร็วๆ วันที่ 18 ปล่อยเพลง หลังจากที่แรงรักพระอภัยมณี เป็นน้องหมิวรัชฎาพรนะครับ ค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ผลงานเพลงทั้งบาปทั้งคิดฮอด
ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อ เป็นกลอนลำ
วันที่ 18 เป็นกลอนลำนะครับ เอาโบยังไงครับ ส่งให้เพลงใหม่อุ๋งอิ๋งลองไม่มันหมาดเมื่อนี้ก็แล้วกัน เพลงใหม่ แต่ว่าไม่อุ๋งอิ๋งเก่า
ชอบไหม ชอบไหม
เออ
มักบ่จ้า ครั้งแรกเด้อแม่จ๋าพ่อจ๋า อย่าว่าหล่าเด้อ
เพลงใหม่อีหล่า แต่ว่าเพลงเก่าแม่แล้ว
ว่าจ้า
เออ เก่าจนเฒ่าแล้ว เอา
มาค่ะอาจารย์
ส่งเข้ามา ชอบไหม ว่าซั่นเพิ่นว่า
คันมักก็มาเด้อค่ะเด้อ ชอบไหม ชอบไหม รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย ถามหน่อยนะพี่ ชอบไหม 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 ส่วนสัดส่วนแบบเนี้ย ถามหน่อยนะพี่ ชอบไหม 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 ถ้าชอบก็บอก ไม่ชอบก็บอก ไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องราคา รักกันชอบกันไม่ต้องหวั่นเงินตรา ให้รักจริงๆ เถิดจ้า กลัวจะไม่จริง กลัวจะหลอกหลอกลิง ไม่จริงนะว่าจ้า อย่าหลอกกันนะ อย่าหลอกกันนะ ที่นำเสนอให้เธอพิจารณา เฮ้ เฮ้ ชอบไหม ชอบไหม รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย ถามหน่อยพี่ ชอบไหม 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 34 24 35 สูง 100 กว่าๆ ชอบไหม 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 สะโพกขนาดนี้ เซ็กซี่ขนาดไหน ไม่ต้องบรรยาย รับรองจะต้องภาวะ ทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยเดินหน้าตา ให้รักจริงๆ เถิดจ้า กลัวจะไม่จริง ไม่ได้หลอกหลอกลิง ไม่จริง ไม่ละลาหรอกนะ จะนำเสนอให้เธอพิจารณา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจจาก M150 ด้วยนะคะ ชอบไหม ชอบไหม รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย ถามหน่อยพี่ ชอบไหม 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 34 24 35 สูง 100 กว่าๆ ชอบไหม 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 สะโพกขนาดนี้ เซ็กซี่ขนาดไหน ไม่ต้องบรรยาย รับรองจะต้องภาวะ ทุกส่วนเต่งตึงไม่เคยเดินหน้าตา แต่จ้า ว่าจะไม่จริง คุยได้ ลอลิงไม่อ้อนอิงโลกตา และชอบไหมล่ะ ลาลาลาหรอกหรือ ถ้าชอบมาเฮ้ยเมียเฮ้ย ชอบไหม ชอบไหม รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย ถามหน่อยเถอะพี่ ชอบไหม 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 สาวๆ อวบๆ แบบเนี้ย ถามหน่อยเถอะพี่ ชอบไหม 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 รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย ถามหน่อยเถอะพี่ ชอบไหม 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 34 24 35 สูง 100 กว่าๆ ชอบไหม ชอบไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อ